สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าครัวค่ะเข้าครัวก็ วันนี้ก็ว่าจะมาทำ ข้าวตากโอ้ลม <laughs> หนาว ลมหนาวมันพัดมันมีน้ำค้างอยู่ที่เต็นท์เนาะน้ำมันค้างอยู่ที่เต็นท์มันก็ปลิวนั่นแหละจ้ะ นะทำอะไรล่ะลืมละทำข้าวตาก ทอดสมุนไพรมั้ง ก็ตากไว้แล้วแหละตากไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วก็จะทอดข้าวตังด้วยวันนี้จะทอดสองอย่างก็คือทอดข้าวตาก แล้วก็ข้าวตังข้าวตากก็คือจาก ข้าวเหนียวข้าวตังก็ข้าวเจ้าที่เราเอาไปบดๆแล้วก็ตากนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวตังนะคะที่รัชนีตากไว้จะแห้งเลยจ้ะ หนาไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ของอะไรลองกันได้จ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวตากค่ะข้าวตาก มันบดยังไม่นั่นเลยอะ ทำไงมันเป็นก้อนอะ เดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่าจ้ะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันมัน ร้อนสักหน่อยเนาะแล้วก็ใส่ของทอดลงไป โอเคค่ะน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะใส่ข้าวตากลงไปก่อนจ้ะ เอ้ยฟูแล้ว พองเลยอะ ข้าวตากข้าวพอง โอ้ แป๊บเดียวอะแสดงว่ากระทะร้อนจริงๆ ฮ่าฮ่าน้ำ เกลือนะเกลือ สะดุดน้ำมันฝั่งนี้ เอา ตืดตืดตืดทอดได้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ทอดข้าวตอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาสักประมาณนี้ก่อน ที่เหลือเราก็จะ ทอดข้าวตัง ลองทอดดู น่าจะพองนะ อ่ะโอ้เขาบอกให้ลองทอดทอดทีละแผ่นนะก็เอาทอดกินนะเอาสัก3 แผ่นนะ เอาฟองก็ใส่เด็ดน้ำมันอยู่ เฮ้ยฟู ฟูจ้ะ แผ่น <laughs> แผ่นหนาวมาก ใส่บ่อหนาเกิน หนาเกินหนาเกิน โครงการข้าวตังพันล้านดิฉันจะรอดไหมเนี่ย รอดสิ ทำไปเรื่อยๆ <laughs> จนกว่าจะได้สูตรที่อร่อย ใส่บ่อใส่บ่อ ไม่ขยายใหญ่ของเขาอ่ะ <laughs> ได้ขนาดเด็ด เนี่ย แตกเปาะ น่าจะโอเคแล้วอุ้ยเหมือนกากหมูเลย FC เปาะเลยน่าจะได้แล้ว เราก็ทอดไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะจนกว่าเราจะพอใจ พอแล้วก็พักเสด็จน้ำมันเอาไว้ เข้าครัวเข้าสวนกันไปลอง รั่วน้ำมันแต่น้ำมันขนาดนี้เอ้ยไฟขนาดนี้น่าจะโอเค แรงกว่านี้น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะคะ FC จ๋าถึงขั้นตอนการคลุกเคล้าผสมนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป กะเอาจ้ะ กะตลอดให้มันพอดีกับ นั่นแหละข้าวตังเราไอ้ข้าวทอดข้าวตังตอนนี้ไม่ได้เคลือบค่ะเราจะเคลือบข้าวตังข้าวทอดก่อน เราเอาข้าวทอดแบบเป็นข้าวทอดธัญพืชก่อนนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว นะเขาบอกว่าดูไหมแล้วแหละ ให้มันเป็นฟูฟองเล็กๆเหรอยังไง หรือนี่เล็กเหรอละลายหมดแล้วใส่เนยลงไปเขาบอกใส่เนยลงไป เนยลงไปสักเกือบช้อนหนึ่ง รู้สึกว่าข้าวเรามันจะเยอะ คนให้เนยละลายเนยละลายอุ้ยหอมเนยเลยเนาะไม่ใส่เยอะๆ เนยละลายดีแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ถ่ายไหมเนาะ เนยละลายดีแล้วแล้วอันนี้เราจะมีน้ำตาลปี๊บกับเนยเนาะ เนยละลายดีแล้วก็ใส่ข้าวตากที่ทอดไว้ เข้าไป คลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วขอตัวช่วยก่อน2 อัน แล้วเขาก็บอกว่าใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ FC จ๋าใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่งาดำงาขาว เพิ่มความเค็มเค็มเค็มหวานหวาน บอกว่างาดำงาขาวเนี่ยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ใส่งาขาวลงไปสักหนึ่งกำมือโอ้ กำมือก็เยอะนะเนี่ย ตามด้วยงาดำ ธัญพืชล้วนๆสักหนึ่งกำมือโอ้ยเยอะมาก เอาชอบเยอะไง อุ้ยน่ากินมากอะ โอ้สีสันน่ารับประทานมากเลย แต่ตอนคนเนี่ยมันเหนียวเนาะ อุ้ยน่าจะใช้ได้แล้วค่ะ FC จ้าอุ้ยน่าอร่อยอ่ะ น่ากินมาก อร่อย เหมือนนางเล็ดเลยรสชาติมันมีน้ำตาลมีเนยมี หวานหวานเค็มๆใช้ได้ ปิดแก๊สก่อนค่ะเริ่มไหม้ อุ๊ยน่าอร่อย เดี๋ยวเราไปปั้นกัน อ่ะค่ะ คือรัชนีปั้นไม่ได้ค่ะ มันร้อน <laughs> ร้อนมาก ถ้าปล่อยให้เย็นมันก็ไม่เกาะกันเนาะกินอย่างนี้แหละค่ะ อร่อยดีค่ะ อุ้ย <laughs> ตะแคงหลายล่วง ก็จะเป็นข้าวตากทอดเนาะ ใส่ธัญพืช รสชาติก็มันจะออกหวานๆเค็มๆ แล้วแต่คนชอบแต่ของราชินีรู้สึกว่าจะหวานไปใส่งาดำงาขาว พูดง่ายๆก็เหมือนนางเล็ดแหละ <laughs> แปลว่าเหมือนเศษรังเล็ดเล็กๆ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับน้ำตาล น้ำตาลก็เหมือนเขาราดหน้านางเล็ด ตอนนี้เป็นข้าวตังแผ่นหนามาก ข้าวตังยังไม่มีของกินด้วย ความจริงว่าจะทำข้าวตังหมูหยองหมูฝอย แต่วันนี้มันไม่มีตู้อบเนาะทำไม่เป็นก็เลยทำแค่นี้วันนี้จะไม่มีรสชาติอะไร เพราะว่ามีแค่ข้าวกับเกลือแค่นั้น <laughs> อร่อยค่ะ มันเรากินข้าวเลยได้ค่ะ